สวัสดีครับวันนี้มาออกกำลังกายครับมาจ็อกกิ้งครับเก็บภาพบรรยากาศวิวงามๆให้เบิ่งครับที่ท่าน้ำโขงบ้านหนองจันทน์ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี่แม่นถนนสวรรค์ชายโขงครับเชื่อมต่อจากตัวเมืองมาฮอดท่าน้ำโขงบ้านหนองจันทน์นี้ระยะทางนี่ประมาณ 6 กิโลเมตรครับพี่น้องครับเราสามารถ ย่างเล่นหรือว่าจะปั่นจักรยานมาได้ครับเป็นใครที่มาเที่ยวและบ่มีจักรยานปั่นนี่ครับที่หมู่บ้านรวมชนเผ่าไทยนครพนมครับด้านหลังของสวนเรือพระเกียรตินี่จะมีร้านให้เช่าจักรยานครับพี่น้องครับ ปั่นมาเที่ยวได้ครับพี่น้องปั่นไปนำชมวิวไปนำครับ1ใน3ที่สุดบ่อนท่องเที่ยวของชาวจังหวัดนครพนมก็คือการมาชมวิวทิวทัศน์ริมฝั่งโขงนครพนมครับวิวน้ำโขงที่นครพนมนี่สวยงามทุกจุดครับโดยเฉพาะจุดที่ผมยืนอยู่นี่ครับตรงข้ามกับพระธาตุศรีโคตบองฝั่งเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสป.ลาวครับเดี๋ยวเราย่างชมวิวบรรยากาศงามๆกันครับ สามที่สุดที่เที่ยวจังหวัดนครพนมครับ จะปั่นจักรยานหรือว่าจะแล่นหรือว่าจะย่างมา เล่นกันได้ครับพี่น้องจุดนี้สวยงามแฮงครับฟินฟิน นี่ครับ สบายดีเด้อบ่าวสอนออนทัวร์ฝั่งสป.ลาวครับพี่น้องสุดยอดเลยครับ